สวัสดีครับคำว่า checklist เนี่ยเราได้ยินกันจนชินหูมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เคยนึกกันเล่นๆไหมครับว่าไอ้กระดาษแผ่นบางๆ แค่แผ่นเดียวเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหนกันเชียว ในโลกของอุตสาหกรรม วิศวกรรม หรือแม้แต่การบินนะครับ มันไม่ใช่แค่list รายการสิ่งที่ต้องทำเฉยๆนะ แต่มันคือเครื่องมือชี้เป็นชี้ตายที่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในกระดาษแผ่นนี้กันครับ ประโยคนี้เนี่ยฟังดูอาจจะเวอร์ไปนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ในงานที่มีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยนะครับ มันคือความจริงเลย ที่ซึ่งความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แค่จุดเดียว อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้เลยก็ได้ ไอ้กระดาษแผ่นนี้เลยครับ เลยเปรียบเสมือนเส้นบางๆ ที่กั้นกลางระหว่างสองสิ่งนี้จริง ๆ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นเหมือนเส้นบางๆ ที่กั้นกลาง แล้วมันเป็นมากกว่าแค่รายการสิ่งที่ต้องทำยังไง พลังที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงวิธีการใช้ให้เกิดผลสูงสุด และปิดท้ายด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเป็นกรมธรรม์ประกันภัยที่ถูกที่สุดที่เราจะหาได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย คือต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าสมองของคนเราเนี่ยมันไม่ได้perfect โดยเฉพาะเวลาที่ต้องทำงานภายใต้ความกดดัน ความเหนื่อยล้าหรือความเร่งรีบ ในวงการอย่างการบินหรือวิศวกรรมความปลอดภัยเนี่ย checklist ได้รับการยกย่องเลยนะครับว่าเป็นเหมือนวัคซีนป้องกันความผิดพลาดของมนุษย์ที่ดีที่สุดเลยทีเดียว ทีนี้พอรู้ปัญหาแล้วเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า checklist จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เพราะเชื่อไหมครับว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่กระดาษกันลืมที่เราคุ้นเคยกันมากๆเลย เรามานิยามตัวตนที่แท้จริงของมันกันครับ ถ้าพูดเป็นภาษาทางการหน่อยนะครับ เขาเรียกมันว่าเครื่องมือช่วยจำทางความคิดหรือ cognitive aid ครับ ฟังดูอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือมันเป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะ เพื่อมาช่วยอุดช่องโหว่ของสมองเราทำให้เราไม่พลาดขั้นตอนสำคัญสำคัญ แม้ในสถานการณ์ที่มันจะวุ่นวายหรือกดดันสุดๆก็ตาม มีคนเปรียบเทียบไว้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่า checklist เนี่ยมันทำตัวเหมือนกับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวของเราเลย ซึ่งผู้ช่วยคนนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญสำคัญอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือเป็นตัวช่วยจำครับ ป้องกันเราลืมหรือข้ามขั้นตอนไปในวันที่เหนื่อยๆหรือรีบๆ 2 คือเป็นตัวคุมมาตรฐานทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าใครจะเป็นคนทำงาน จะเป็นน้องใหม่ หรือคนที่เก่าประสบการณ์แล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะสม่ำเสมอเหมือนกัน และข้อ 3 ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการเป็นหลักฐานยืนยัน ที่สามารถใช้เป็นเอกสารทางกฎหมายได้เลย ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาอะไรขึ้นมา โอเค เรารู้แล้วว่ามันคืออะไร ทำหน้าที่อะไร แล้วไงต่อ พลังจริง ๆ ของมันอยู่ตรงไหน ทีนี้เรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้าเครื่องมือแสนธรรมดาเนี่ย มันสร้างผลลัพธ์เชิงบวกที่จับต้องได้มากมายขนาดไหน ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับ เรื่องความปลอดภัยล้วนๆ การเช็ค checklist ที่ดีเนี่ยสามารถลดอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของคนหรือ human error เนี่ยได้แบบฮวบฮาบเลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นด่านสุดท้ายที่คอยดักจับความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น ก่อนที่มันจะกลายเป็นอุบัติเหตุร้ายแรง ส่วนในด้านเครื่องจักรนะครับ มันเป็นหัวใจหลักของการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเลย มันช่วยให้เราเจอสิ่งผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ก่อนที่มันจะลุกลามจนทำให้เครื่องจักรเสียหายหนัก จนต้องหยุดสายการผลิตไปนานๆเลยครับ และแน่นอนครับว่ามันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของงานด้วย เมื่อทุกกระบวนการถูกควบคุมให้เป็นไปตามมาตรฐานเป๊ะๆ ทุกขั้นตอนจำนวนของเสียหรือ defect มันก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งก็ทำให้สายการผลิตโดยรวมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยังไม่หมดนะครับ มันยังมีประโยชน์ทางด้านจิตใจด้วย เรื่องนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คือการมี checklist เนี่ยมันช่วยลดภาระทางสมองของคนทำงานได้เยอะเลย ไม่ต้องมาคอยพะวงว่า เอ๊ะ ฉันลืมทำอะไรไปหรือเปล่านะทำให้เราสามารถทุ่มสมาธิทั้งหมดไปกับงานที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเต็มที่เลยครับ เอาละครับ ฟังข้อดีมาเยอะแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือภาคปฏิบัติ การมี checklist ดีๆ อยู่ในมือเนี่ยยังไม่พอนะครับ เราต้องรู้วิธีใช้มันให้ถูกต้องด้วย เพื่อให้เครื่องมือชิ้นนี้มันแสดงพลังของมันออกมาได้อย่างเต็มที่ เรามาดูวิธีการใช้ให้เกิดผลสูงสุดกันครับ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก่อนเลยก็คือ ไม่ใช่ทุกงานนะครับที่จำเป็นต้องมี checklist ถ้าใช้พร่ำเพรื่อเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระซะเปล่าๆ มันจะทรงพลังที่สุดใน 4 สถานการณ์นี้ครับ คือ 1. งานที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ อย่างการเข้าไปทำงานในที่อับอากาศ 2. คืองานที่ซับซ้อนมีหลายขั้นตอน 3. คืองานที่ทำซ้ำๆบ่อยๆ จนอาจจะชินชาและชะล่าใจ และสุดท้ายคืองานที่นานๆจะได้ทำที จนอาจจะลืมขั้นตอนไปแล้ว และวิธีการใช้งานหลักๆ เลยก็มีอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกเรียกว่าทำแล้วทวน หรือ do confirm อันนี้เหมาะกับงานที่เราทำเป็นประจำจนคุ้นเคยอยู่แล้ว คือทำไปก่อน แล้วค่อยเอา checklist มาทวนอีกทีว่าครบถ้วนนะ ส่วนแบบที่ 2 คืออ่านแล้วทำหรือ read do อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ คืออ่านหนึ่งข้อแล้วก็ลงมือทำเหมาะกับงานที่ซับซ้อนมากๆ หรือไม่คุ้นเคย การเลือกใช้วิธีให้เหมาะกับงานเนี่ยสำคัญมากครับ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนนะครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดของมันเลยก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงความคิดแบบติ๊กๆ ให้มันจบไปให้ได้เด็ดขาด คุณค่าที่แท้จริงของ checklist จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราใช้งานมันอย่างตั้งใจและใส่ใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำตามระเบียบไปงั้นๆครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ มีเทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ 2 ข้อครับ 1 คือออกแบบ checklist ให้มันบังคับให้เราต้องสังเกตจริง ๆ เช่นแทนที่จะให้ติ๊กถูกเฉยๆ ก็เปลี่ยนเป็นให้เติมค่าตัวเลขลงไปแทน อย่างเช่น แรงดันลมเท่ากับ blank PSI และข้อ 2 คือต้องมองว่า checklist เป็นเอกสารที่มีชีวิตครับ ถ้าเราใช้แล้วยังเจอปัญหาเดิมๆอยู่ ก็แปลว่า checklist นั้นยังไม่ดีพอ ต้องเอากลับมาปรับปรุงแก้ไขมันอยู่เสมอครับ เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมไอ้เจ้ากระดาษแผ่นเดียวเนี่ย ถึงถูกยกย่องว่าเป็นเหมือนการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด หรือเป็นกรมธรรม์ประกันภัยที่ถูกที่สุดที่เราจะมีได้ครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ลองนึกภาพตามนะครับ เราอาจจะมีเทคโนโลยีหรือระบบความปลอดภัยที่แพงสุดๆ ราคาเป็นล้านๆเลยก็ได้ แต่ถ้าขั้นตอนพื้นฐานที่สุดถูกลืมไปทุกอย่างก็อาจจะไร้ความหมาย Checklist จึงเป็นเครื่องมือที่ราคาถูกที่สุด แต่กลับให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในการสร้างความปลอดภัยและมาตรฐานในการทำงานอย่างแท้จริงครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ได้ลองกลับไปคิดทบทวนกันนะครับว่า ในที่ทำงานของเราตอนนี้ เครื่องมือที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุด แต่จริง ๆ แล้วอาจจะสำคัญที่สุดชิ้นนี้ เราได้นำมันไปใช้งานอย่างถูกต้อง และเต็มศักยภาพของมันจริง ๆ แล้วหรือยัง